หน่วยที่ 9 งานบริการและพื้นฐานช่างซ่อมคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นหน่วยสุดท้ายของรายวิชานี้นะครับ สาระการเรียนรู้ในหน่วยที่ 9 นี้จะประกอบด้วยความหมายของการบริการ รูปแบบการให้บริการ การปฏิบัติตนในการให้บริการ ปัจจัยที่ทำให้มีพฤติกรรมการให้บริการที่ดี การบริการด้วยใจ ข้อควรระวังในการให้บริการ มาตรฐานการบริการซ่อมบำรุงคอมพิวเตอร์ แล้วก็คุณสมบัติพื้นฐานของช่างซ่อมคอมพิวเตอร์ ความหมายของการบริการ การบริการภาษาอังกฤษว่า service ก็คือการให้ความช่วยเหลือ หรือการดำเนินการเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น การบริการที่ดี ผู้รับบริการก็จะได้รับความประทับใจและชื่นชมองค์กร งานบริการคืองานใดๆก็ได้ที่เกิดจากการมีผู้ให้และมีผู้รับอย่างมีเงื่อนไขกล่าวคือเป็นบริการที่ดีแล้ว ผู้รับต้องพึงพอใจต้องให้บริการ รูปแบบของการให้บริการ 1. ขั้นตอนการให้บริการ เป็นการปฏิบัติตามขั้นตอนและเทคนิคของวิธีปฏิบัติที่ถูกต้องเหมาะสม เพื่อให้ผู้รับบริการได้ประโยชน์ตรงตามความต้องการมากที่สุด 2. พฤติกรรมการบริการเป็นการแสดงออก ด้านการแต่งกาย สีหน้า แววตา กิริยาท่าทาง และการพูดจา ซึ่งพฤติกรรมที่ดีย่อมสร้างความสุขให้เกิดขึ้นกับผู้รับบริการได้เป็นอย่างดี การปฏิบัติตนในการให้บริการ 1. ทางกาย ต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงสดชื่น ด้วยอาการกระปรี้กระเป๋าไม่ง่วงเสื่องซึม 2. ทางวาจาต้องใช้ถ้อยคำชวนฟังน้ำเสียงไพเราะชัดเจน พูดมีหางเสียง มีคำขานรับเหมาะสม กล่าวต้อนรับและสอบถามว่าจะให้ช่วยบริการอย่างไร 3. ทางใจ ต้องทำจิตใจให้เบิกบานแจ่มใส ยินดีที่จะต้อนรับ ปัจจัยที่ทำให้มีพฤติกรรมการให้บริการที่ดี 1. ต้องมีความรู้ในงานที่ให้บริการ knowledge 2. มีความช่างสังเกต observe 3. ต้องมีความกระตือรือร้น enthusiasm 4. ต้องมีกิริยาวาจาสุภาพ manner 5. ต้องมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ creative 6. ต้องสามารถควบคุมอารมณ์ได้ emotion control 7. ต้องมีสติในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น calmness 8. มีทัศนคติต่องานบริการที่ดี attitude 9. มีความรับผิดชอบต่อลูกค้าหรือผู้บริการ responsibility การบริการด้วยใจ หรือเราเรียกว่า Service Mind ซึ่งจะประกอบด้วย S Smile ก็คือต้องมีรอยยิ้ม E คือ Enthusiasm ก็คือความกระตือรือร้นเอาใจใส่ลูกค้า R ก็คือ Responsiveness ก็คือมีความรับผิดชอบในหน้าที่ที่มีต่อลูกค้า V ก็คือ Value ก็คือให้บริการลูกค้าอย่างมีคุณค่า I ก็คือ Impression ก็คือให้บริการอย่างประทับใจ C ก็คือ Courtesy ก็คือบริการลูกค้าอย่างสุภาพอ่อนโยน E Endurance ก็คือความอดทนการเก็บอารมณ์ ส่วนคำว่า Mind ก็จะประกอบด้วย M Make Believe ก็คือมีความเชื่อ I ก็คือ Insist ก็คือการยอมรับ N ก็คือ Necessitate ก็คือการให้ความสำคัญ D ก็คือ Devote การอุทิศตน มาตรฐานการบริการซ่อมบำรุงคอมพิวเตอร์ ก็หมายถึงการบริการแก้ไขความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับเครื่องคอมพิวเตอร์ โดยการซ่อมหรือเปลี่ยนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ชำรุด เสียหาย หรือเพื่อเพิ่มความสามารถให้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ก็คืออัปเกรด รวมถึงการติดตั้งซอฟต์แวร์เช่น ติดตั้งระบบปฏิบัติการ การเพิ่มหน่วยความจำ การเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เป็นต้น คุณสมบัติพื้นฐานของช่างซ่อมคอมพิวเตอร์ 1. มีความรักในอาชีพ 2. ขยันหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ 3. ต้องมีอุปกรณ์ให้พร้อม 4. รู้จักการทำการตลาด 5. บริการหลังซ่อมเพื่อสร้างความประทับใจ จบหน่วยที่ 9 งานบริการและพื้นฐานช่างซ่อมคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นหน่วยสุดท้ายของรายวิชางานบริการคอมพิวเตอร์ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดท้ายบทดูรายละเอียดหนังสือเพิ่มเติม พร้อมทั้งฝึกปฏิบัติในใบงานด้วยนะครับ